ชม Power ทั้งสองค่ายสองแบรนด์ครับผมครับว่า มันมีความแตกต่างกันเยอะยังไงครับ Power ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำมากครับผมครับไปจะพาชมข้างหลังกันครับผมครับเห็นไหมครับชุดปีก็เป็นส่วนสำคัญมากในการเปิด เปิดเพลง เปิดแข่งเนี่ยผมก็ใช้ปีคนละตัวเพราะว่าในการฟังเสียงเนี่ยฟังคนละแบบครับเปิดแข่งจะมีความถี่สับประหลาดมาด้วยนะครับผมครับในการเปิดความถี่ลึกๆความถี่แบบเราไม่เคยเจอก็มีมาสำหรับการเปิดแข่งครับไหมปีก็มีหลายโทนนะครับปรับตรงนี้ก็เป็นตัวกดความถี่ขึ้นกันลงก็เหมือน อี คิว บ้านเราครับเนี่ยครับกดขึ้นกับลงก็เหมือน อี คิว บ้านเราครับผม อี คิว ที่เรา ยกขึ้นยกลงก็เป็นตัวนี้ครับข้างล่างก็เป็นปีชาตรีในการเปิดเพลงก็ชัดมากขึ้น power นี่ power ก็เป็นตัว สิบจุดสอง ทั้งหมดครับขับเบสฝั่งสองดอกฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ทีนี้ไปดูฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้ผมทำคลิปใหญ่คลิปหนึ่งแล้วดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่มาแรงพอสมควรครับผมครับ วันนี้ก็อยู่กับชอภาพยนตร์ครับนี่ก็เป็นคนเอาพวกเข้ามาเป็นครับตัวนี้ครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ
ดีครับดีภาคอีสานก็เห็นเห็นไปเยอะมากพอสมควรครับสำหรับ power ตัวนี้ครับผมครับ
ครับ ครับผม ครับ
สเปคสูงประมาณไหนครับตัวนี้ครับ
เอ่อ ตัวถ้าตัวสอง channel ที่แปดโอห์ม
สอง channel
สี่พันห้าร้อย วัตต์ครับ
โอ้โห
สองโอห์ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์
โอ้โห
แล้วก็ตัวสี่
แบบอลังการ
channel สเปคที่แปดโอห์ม สามพันห้าร้อย วัตต์
โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ power ที่กำลังมาในบ้านเรานะครับผมครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ารู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ครับ
คาดดีต่อคาดดีเจอกันวันนี้ก็ถือว่ามันครับผมครับฝั่งฝั่งเนี้ยจะ
ครับ เป็น เป็นสีสันครับ เป็นสีสัน
สีสันใช่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเรามาหันอย่างกันก็เพื่อพัฒนาสินค้าใช่ไหมล่ะครับเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากมายแต่บ้านผมเนี่ยยากนิดหน่อย
ใช่ครับ <laughs>
เดี๋ยววันนี้เห็นไหมครับ power เดี๋ยวดู power โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นสีนั่นใช่ไหมครับเนี่ย
สี่ channel ครับ
โอ้โห ข้างในก็ถือว่า สุดยอดครับผมครับ
สามพันห้าร้อย วัตต์ แปดโอห์ม ที่สองโอห์ม แปดพันหกร้อย วัตต์
เท่ากับเบสเลย power ก็อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ
โอ้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยถือว่าราคาจับต้องได้เลยครับแล้วขับเบสราคาเท่าไหร่ตัวนี้ครับผม
ครับ ขับเบส สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยโอ้โห เป็นรุ่นครับที่ใครต้องการ power เนี่ยเล็กๆกันเงี้ยครับไปใช้บนรถแห่หรือออกงานเวทีก็แนะนำนะครับ แอคล้างก็ถือว่าอีกหนึ่งแบรนด์ที่ ที่มาในบ้านเราครับกำลังดังในตอนนี้ครับผมครับแล้วปีครับปีทำเองไหมครับเนี่ย
ปีทำเองครับ
ปีทำเองอีก
ปีทำเองกำลังทดสอบอยู่ครับ
นี่ครับปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเนาะในการในการเปิดเพราะปีเนี่ยเป็นตัวทำความถี่
ครับ
power กับดอกให้มันไปด้วยกันมากที่สุดโอ้โหดูปีครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมว่าผมสวิกเยอะอันนี้สวิกเยอะกว่าผมอีกนะครับ <laughs> เห็นว่าเห็นว่าซูมอันนี้ก็ใช้ค่าละกี่ดอกครับจะใช้ขับตัวนี้ครับผม
อ่า ตัวสอง channel ใช้ขับลำโพง ยี่สิบสี่ นิ้ว อ่า ข้างละสองดอก
ค่าละสองดอก
ครับ
ค่าละสองดอกสี่นิ้วก็ประมาณสามโอห์มก็ตกเก็บแปดเก้าพันวัตต์เนาะ
ครับ
โอ้โหข้างหนึ่งก็แปดเก้าพันวัตต์ครับที่เปิดวันนี้ครับผมครับมันแน่นอนครับวันนี้ครับ สวยๆอีกหนึ่งแบรนด์ครับผมสำหรับสายแห่ท่านไหนที่ที่ต้องการก็สามารถติดต่อได้เลยครับ
ครับอุ้มนะครับที่ผ่านมาก็อาจจะรู้จักในนามของอุ้มมาสเตอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาทำเป็นแบรนด์ของ ATLAST_AUDIO นะครับ
อืม
ครับผมก็ติดตามได้ที่ Facebook ATLAST_AUDIO Thailand หรือว่า Facebook ส่วนตัวก็วิสรุตลิธิเลิศครับ
อืมครับก็เป็นหนึ่งแบรนด์ครับที่ฝากไว้สำหรับบ้านเราครับผมครับโอเคครับผมคุณครับผมครับโอเคครับ
ขอบคุณพี่เอกด้วยครับครับ
power แต่ละจอก็จะประมาณนี้ครับผมครับ